นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย งาม โอ้ย นี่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  งามงามงาม อุ้ย อ่อนอ่อนพี่น้องเอ้ย เอาแต่ยอดอ่อน ดูทั่ว โอ้ย กอนี่ไหม มีแต่ยอดอ่อนพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ ดูทั่ว โอ้ย มีแต่ยอดอ่อนๆพี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะคะ มาเจอกับติ๊กเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทะเลค่ะ มาหาเก็บผักเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เราไปดูกันนะคะว่า ติ๊กจะเจอผักอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ติ๊กก็มาเจอนะคะ มาเจอผักบุ้งฝรั่งนะคะเพื่อนๆ แต่ตรงนี้มันออกเป็นต้นใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นกอเป็นต้นใหญ่แล้วค่ะ ผักบุ้งฝรั่งค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ เสียดายนะคะ <laughs> ใหญ่หมดแล้วค่ะตรงนี้ โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ตรงนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งฝรั่งไหม ป๊าดดูทั่ว ดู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  นี่พี่น้อง ป๊าดดูทั่ว โอ้ยดู ป๊าดต้นใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ต้นใหญ่ๆ โอ้ยเต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยจ้า เต็มเลย เต็มเลยจ้ะ นี่ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย นู่น ป๊อกป๊อกเลยพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวแคนละ ผักบุ้งฝรั่ง <laughs> ดอน เวลากีมาถามว่าคืออะไรนะคะ นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ย ดูด้วย ผักบุ้งฝรั่ง กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ กำลังงามเลยพี่น้อง นี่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  ยังงามเลย โอ้ โอ้ย ลูกปังปอกปอก โอ้ย งามงามงาม งามพี่น้องเอ้ย งาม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  ดูทั่วพี่น้อง มีแต่ยอดอ่อนๆ ดูทั่ว โอ้ย ดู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  งาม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 พี่น้องเอ้ย โอ้ย งามงาม นี่ ได้พอไปกินก่อน นี่นะจ๊ะ ผักบุ้งฝรั่งพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นกำลังงามเลยพี่น้อง <laughs> ผักบุ้งฝรั่งจ้ะนี่ <laughs> เพียบเลยแม่พี่น้อง เต็มเลยเต็มเลยจ้ะ มีแต่ผักบุ้งฝรั่ง วันนี้ลมแรงแรงพี่น้องเอ้ย ลมแรง มีเมฆฝน <laughs> โอ้ยดูอะ ลมแรงมากๆเลยพี่น้องเอ้ย ดูน้ำทะเลถั่วน้ำขึ้นด้วย เหมือนฝนมันจะตกพี่น้อง <laughs> นี่นะจ๊ะ ลมแรงมากๆเลยพี่น้องเอ้ยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เมฆมืดมาเลยจ้ะเพื่อนๆแต่ไปด้วยกันต่อนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไปเก็บผักคะน้าทะเลค่ะเพื่อนๆ ไปด้วยกันจ้า <laughs> อย่า เนสเตอร์อีกเกน <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ทะเลนะคะ เหมือนฝนจะตกแล้วค่ะ <laughs> แต่เราก็ไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทะเลยามเย็นเดนมาร์กค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาเจอแล้วนะคะหนึ่งกอ เราเอาแต่ ใบอ่อนนะคะเพื่อนๆ นี่จ้าใบอ่อน เอาแต่ใบอ่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเจออีกแล้วค่ะ อุ้ยลมแรง ลมแรงค่ะเพื่อนๆ เจออีกแล้วค่ะ เอาแต่ยอด อ่อนๆเนาะ นี่ค่ะ อุ้ยได้เยอะ สวยค่ะ ป้าสวยสวยสวย ยอดอ่อนๆจ้ะ โอ้ย สวย สวยสวยสวย
Så godt de smøre.
อย่า มาดูพุ่มนี้อีกค่ะมีหรือเปล่า หาดูข้างในนะคะ มีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ เก็บพอได้ กินเนาะพี่น้องอันนี้ก็ให้เขาขยายพันธุ์เนาะ ธรรมชาติ ธรรมชาติธรรมชาตินี่ ยอดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยนี่ นี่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  เก็บเลยค่ะ นี่ <laughs> ต้นใหญ่เลยต้นนี้ ออกดอกออกเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ยดู นี่ก็มีอีกนี่ <laughs> หาใบอ่อนพี่น้องเอ้ย นี่ได้อยู่นี่พี่น้อง นี่ ใบอ่อนๆ <laughs> อันนี้ก็มีอยู่จ้าหนึ่งยอด <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ย คลื่นทะเลลมก็แรงแรงพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเต็มเลย <laughs> อันนี้ก็เกาะอีกกอหนึ่ง ดูทั่ว โอ้ยมันเยอะแท้ <laughs> อันนี้มันแก่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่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  มาดูกอนี่ โอ้ย กอนี่งามพี่น้องเอ้ย โอ้ย กอนี่ไหม งาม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  นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยงาม โอ้ยนี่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  งามงามงาม อุ้ย อ่อนอ่อนพี่น้องเอ้ย เอาแต่ยอดอ่อน ดูทั่ว โอ้ยกอนี่ไหม มีแต่ยอดอ่อนพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ ดูทั่ว โอ้ย มีแต่ยอดอ่อนๆพี่น้อง <laughs> โอ้ยโอ้ย นี่ โอ้ย ยอดอ่อนๆใบอ่อนๆพี่น้องเอ้ย นี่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 ดูทั่วพี่น้อง ยอดอ่อนๆ นี่ โอ้ยโอ้ย ดูทั่ว โอ้ยกอเดียว กอเดียวได้อย่างเยอะเลย <laughs> ยอดอ่อนๆ <laughs> โอ้ยหักปกๆเลยไหมพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย นี่ โอ้ยสนุกเก็บพี่น้องเอ้ย ดูทั่ว หักปอกปอกปอกเลยไหม นี่พี่น้อง กอเดียว ได้เต็มเลย โอ้ยพี่น้อง โอ้ย ดงคะน้า โอ้ยงาม ดูทั่วพี่น้องเอ้ย เยอะจริงๆไหม ป๊าดตัว ยอดอ่อนๆ นี่ เอาแต่ ยอดอ่อนๆนะคะพี่น้อง โอ้ย นี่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  ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยนี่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  โอ้ย นี่ ติ๊กเอาใบอ่อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย มันเยอะหลายไหม ป๊าด ดงคะน้าพี่น้องเอ้ยนี่ ดงคะน้าดงคะน้า ดงคะน้าทะเลพี่น้อง นี่ นี่นี่นี่ นี่ก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่เขายังไม่ใหญ่ เขายังไม่ใหญ่เลยพี่น้อง เอาสักใบหนึ่ง นี่ อันนี้ใหญ่แล้ว ออกดอกออกเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ยอด <laughs> ต้นนี้ไม่มีใบอ่อนไหม แต่สวย โอ้ยดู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 ละ นี่อีกพี่น้อง โอ้ยกอนี้สวยสวย โอ้ยกอนี้อย่างสวยเลยพี่น้องเลย ดูทั่ว นี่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  โอ้โอ้โอ้กอนี้ กอนี้งามพี่น้อง ดูทั่ว งามงามพี่น้องเลย ดูทั่วยอดข้างในไหมพี่น้อง โอ้ย งาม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  โอ้ยสะออนยอดมัน ดูทั่วพี่น้อง สะออนยอด สะออนยอด เอาแต่ยอดมันเด้อพี่น้องเอ้ย ดูทั่ว โอ้ยงามงามงาม งามงามงาม ได้เยอะแล้ว อย่าทัก โอ้ยได้เยอะได้เยอะได้เยอะกอนี่ นี่ นี่เฉพาะกอนี่พี่น้องเอ้ยนี่ กอนี่ก็ยังงามเลยได้ ดูเถอะ <laughs> พอแล้วทีนี้ พอแล้วพี่น้องพอได้กิน นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นทะเล <laughs> ทะเลยามฝนจะตกนะคะคลื่นแรง คลื่นแรงแรง โอ้ยดู <laughs> เห็นเขียวๆนี่ มีแต่ คะน้าทะเลทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยนี่นู่น งาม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  งาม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  <laughs> นี่แหละจ้า ก็ เป็นการ <laughs> หาเก็บ คะน้าทะเลที่เดนมาร์กค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ
Ja, det er ikke nogen prøv at se, hun vil med.
เนาะ นะเพื่อนๆเอ้ยนี่ต้นกระเทียม กระเทียมโทนจากเพื่อนๆ <laughs> กระเทียมทะเล มันแก่แล้วแม่มันออกดอกแล้วเพื่อนๆเลย นี่ ออกดอกหมดแล้ว นี่ ต้นกระเทียมโทน พี่น้องเอ้ยกระเทียมโทน นี่ โอ้นี่ <laughs> แก่แล้วพี่น้องเอ้ย แก่แล้วแก่แล้วนี่ นี่โอ้ <laughs> ต้นหอมต้นกระเทียมทะเลนี่ นี่พี่น้องเอ้ย เป็นยังไง ดอกต้นกระเทียม นี่ ต้นเขาจะเป็นอย่างนี้พี่น้องเอ้ย อยู่กับทะเล โอ้ย <laughs> ดอก นี่แหละจ้ะ เต็มหมดเลยไหมพี่น้องเอ้ย <laughs> ดอนหน้า <laughs> ดอนหน้าไม่ยอมค่ะต้องให้แม่ไปด้วย <laughs> ไอ้ดอนหน้า <laughs> ค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็ได้ ผักสมใจแล้วนะคะ วันนี้ ได้เก็บผักสมใจแล้วนะคะ แล้วก็ได้พาดอนน่า มาเดินออกกำลังกายด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้ <laughs> ท้องฟ้าก็ครึ้มนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะวันนี้ แต่ไม่มีฝนนะคะ โชคดีไม่มีฝนค่ะเพื่อนๆ ป๊าดเพื่อนๆดงกุหลาบทะเลแม่เพื่อนๆเลย <laughs> นู่น <laughs> นั่นจ้ะเพื่อนๆกุหลาบทะเล สีชมพูค่ะ นั่นแหละค่ะ เรียกกุหลาบทะเลนี่ นี่เพื่อนๆนี่ กุหลาบทะเลจ้ะ นี่แหละจ้ะ กุหลาบทะเล <laughs> อดไม่ได้ค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ กุหลาบทะเลค่ะเพื่อนๆงามงาม ดูทั่วอุ้ยหอมหอมพี่น้องเอ้ย หอม นี่แหละค่ะ จากธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ กุหลาบทะเลจากธรรมชาติ <laughs> นี่ เพียบเลยจ้ะ อุ้ยหอมแม่พี่น้องเอ้ย หอมหอม หอมหอมหอม นี่แหละจ้าก็เป็นดง <laughs> ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> อุ้ยสีขาวก็มีเนาะ อุ้ยนี่ อันนี้สีขาวกุหลาบทะเลสีขาว <laughs> นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็มาทะเลนะคะมาหาผักแล้วค่ะแล้วก็มาชมดอกไม้สวยๆนะคะกุหลาบทะเล จากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของเดนมาร์กค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับติ๊กด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ